อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยนะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับบอสในเกม Identity V กันอีกแล้ว ก็มีอยู่เกมเดียวนะ ซึ่งในวันนี้นะ บอสจะเอาคุณฟิลิปไปเล่นในโหมดใหม่ละ จะเป็นยังไง เราไปลองดูกันเลยนะ Let's go ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Baby Crazy สองสี่ ด้วยนะ ได้ห้องมาเป็นที่เรียบร้อย งั้นอ่าเรามาเริ่มเช็คจากที่ perk ดีกว่า โอเค มา อืม ไม่น่าไหวหกเก้าเดี๋ยวลองหา perk ก่อน perk อืม กวางไม่ได้ อ่าสามหกได้แหละ อ่า perk นี้ใช้ได้ตลอดกาล ใช้ได้เรื่อยๆ มีคุณน้ำหอม คุณเอมม่า คุณนักเต้น แล้วก็คุณทนายเหรอ อืม โมริโคโคโร่ เอาเปลี่ยนเป็นนักจิตวิทยาแล้วฮะ
พี่ฟิลิปคะหนูคันหัวจังเลยเกาหัวให้หนูหน่อยค่ะ
เอ้าพี่ก็ซื้อแชมพูของอีสีให้แล้วไม่ใช่เหรอ มันบอกว่ากำจัดเห็บหมัดให้แล้วนี่
น้ำมันแชมพูหมาค่ะพี่
A few moments later.
ห้วยโหลดนานเหลือเกิน อายเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map ป่าวงกต เริ่มเกมมาก็ต้องหาที่ซ่อนเด็กก่อนนะ ดูเหมือนว่าเด็กสาวเราจะอยู่ตรงโรงงานนะ เดี๋ยวหายตัวไปก่อนแล้วกัน โอ้ตรงนั้นมีคนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวแวะไปดูหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยตัวอะไรเลื่อมๆวะเฮ้ยออกไปจากกูด้วยไอ้โรคจิต
อืม อืมมาว่าพี่โรคจิตแบบนี้ โดนไปสักป้าบละกันอืมหล่อขนาดนี้บอกว่าเป็นโรคจิตได้ไงเนาะสาวนะ
ใช่เลยมาบอกพี่ชายหนูโรคจิตได้ไงทั้งที่พี่ชายหนูก็แค่เป็นแค่ซิทคอนแล้วก็ชอบลักพาตัวเด็กสาวเข้ามาในป่า
เออเออขอบขอบคุณนะที่พยายามช่วยพี่
ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องกันอยู่แล้ว
โอเค งั้นก็มาวางตุ๊กตาล่อเด็กก่อนละกัน เด็กๆยังไงก็ชอบตุ๊กตาสินะกดหายตัวไปด้วย ไม่ต้องหยิบ อ่า คุณหมอจะมาหยิบน้องเหรอ ผมไม่ให้เด็กไปกับคุณหรอกนะ
ฉันไม่คิดเลยนะคะว่านอกจากจะเป็นซิทคอนแล้วคุณจะเป็นโลลิคอนอีกด้วยโรคจิตจริงๆรับไม่ได้
เออสองคำก็โรคจิตสามคำก็โรคจิต ใช่สิ ผมเป็นโรคจิตนะใช่ไหมล่ะ ตามที่พวกคุณต้องการเลย ผมจะเอาเด็กไปซ่อน ผมจะเอาเด็กไปซ่อนตรงนี้แหละ พวกคุณจะได้หาไม่เจอ เอามา น้องมานี่เลย มาอยู่กับพี่มา <laughs> ทุกคนว่าฉันเป็นโรคจิตหมดเลย
โอ้โอนะคะพี่ชายเดี๋ยวเราจัดการพวกมันได้พวกมันเข้ามาว่าพี่เป็นโรคจิตไม่ได้แล้วนะคะสู้ๆนะคะพี่ชาย
โอเค พี่จะพยายาม เฮ้ย เดี๋ยวนะเอาเด็กสาวมาอยู่ตรงนี้แล้ว พี่จะตีมันไว้ อย่า อย่านะ อย่าไปหยิบเด็ก อย่า เฮ้ย ไม่ นักเต้น อย่า อย่า อย่านะ
อย่าเลยฉันจะพาเด็กออกจากป่าหนูเป็นไรไหมลูกไอ้โรคจิตที่ทำอะไรหนูไหม เออเออหนูไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่มาช่วยหนู หนูจะเป็นกำลังให้พวกพี่เอง
แหมนางนักเต้นมาล่อลวงเด็กของฉันไปเหรอ แต่ปล่อยมันไปก่อน ฉันไปล่าคนอื่นก่อนก็ได้ เอาจิกหน่อยแล้วกัน ขอสักแผลไม่ได้หรือไง มันเที่ยว ไปหาคนอื่นก่อนก็ได้ ตอนนี้มีใครไหม มีหมอหรือเปล่า หรือจะเป็นคนสวน นั่นมันอะฉันรู้นะว่ามีคนอยู่ตรงนี้ใครละเผยตัวตนออกมาอันนั้นคุณเอมม่าเหรอขอสักป้าบได้ไหมขอสักป้าบขอสักแผลขอสักแผลขอสักแผลนะคุณเอมม่า
คุณพ่อขาช่วยเอมม่าด้วย มีคนโรคจิตไล่ตามเอมม่า
ว่าผมว่าเป็นโรคจิตอีกแล้วทำไมพวกคุณชอบว่าผมเป็นโรคจิตเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรพวกคุณเลยนะขอตีสักแผลหรือกลับมาแงะเก้าอี้แบบนี้ทำไมทำแบบนี้ฮือคุณเอมม่าอืมอืมเด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อต้องนั่งเก้าอี้ไง นี่คุณหมอก็รีบเข้ามาอีกแล้วรีบเข้ามาทำไมเอ้ยกูตีเก้าอี้ไม่พลาดโอ้ไม่ไม่จะบล็อกกันเหรออย่านะอย่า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 มาบล็อกอะไรฉันมีคนร้อนแตกไปสิแตกไปบล็อกกันก็โดนไปอีกหนึ่งแต้มเอาไงคุณเอมม่าจะไปไหน คุณเอมม่ากลับมานี่กลับมากลับมาอ่ามาแล้วมาแล้วยิงยิงยิงดักยิงดักแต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 กเออแตกไปซะเลยมันเขี้ยว ส่วนคุณหมอที่ว่าผมเป็นโรคจิตก็นั่งไปอีกคนเลยละกันมานี่อืมจิกหัวขึ้นมานั่งเก้าอี้ไปนั่งลงไปอืมอยู่กับเก้าอี้เนี่ยแหละ เอ็มม่าจะลุกไหมจะลุกไหมกั้นเครื่องไว้ก่อนอยู่กล่องเร็วคิดว่าลุกทันเหรอไปนั่งเก้าอี้เข้าเฟสสอง เพื่อนรีบมาดึงแบบนี้ก็เข้าเฟสสองอย่างรวดเร็วไปเลยสิครับจัดไป มีใครจะมาดึงไหมเนี่ยมีไหมมีไหมอืมไม่มีนะยังพังกล่องรอแล้วกัน อืมหูยังไม่ขึ้นฮะ จะมีใครไหมเฮ้ยหูขึ้นแล้วเอาไงเอาไงมาแล้วคุณนักจิตวิทยายิงนะยิงนะยิงนะมันดึงเลยว่ะมันใจแข็งคุณหมอจะไปไหนกลับมานี่ อืมไปดักตรงนู้นแล้วกันหายตัวหายตัวหายไปแล้วหายไปแล้วหมอหายไปแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยชิบหายเอ้ยโอเคไม่เป็นไรอ่าจิตจะเข้ามายิงนะยิงนะยิงนะอ้าวดึงเอมม่าแบบนี้แตกไปดิดึงแบบนี้ก็แตกไปสิ ไหนๆก็จะบินแล้วก็ฝากทักทายคุณลีโอที่คฤหาสน์ด้วยนะคุณเอมม่า
ไม่นะหนูยังไม่อยากกลับฝากไว้ก่อนเธอเดี๋ยวหนูมาเอาคืน
โอเคบินไปแล้วหนึ่งคนเอาละไปหาคนต่อไปดีกว่าอยู่ตรงไหนนะเอ้ยหูขึ้นนะแน่คุณนักเต้นคิดว่าเนี่ยเราผมมาคุณไม่อยู่นะอืมเอาโคนร้อนไปเอ้ยไม่น่าโดนไม่โดนจริงๆด้วยฮะจะไปไหนคุณนักเต้นคิดว่ามีเด็กแล้วจะจู๊ง่ายขึ้นเหรอคุณคิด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 ถูกแล้วแหละจะไปไหนจะไปไหนอืมมานี่มานี่มานี่เอ้ยโอ้โหดันอีกแล้วตีไม่ได้แม่งเอ้ยกันไม้อืมพังไปก่อน คุณนักเต้นรอผมด้วยจะไปไหนเออแข่งไปซะเลยอย่าอืมอย่ามาบล็อกอืมตีไปก่อนทำไรทำไรจะโดดเหรอผมกั้นไว้จะโดดอะไรล่ะตีไปอีกทีหนึ่งมานี่ มานี่จะไปไหนกลับมาตั้งตัวด้วยอืมผลักกูอีกแล้วอืมหายตัวหายตัวหายตัวเลยละกันอ่ะแน่ ทำไมเนี่ยไม่เห็นจริงๆเหรอเอากดตีไม่ได้อย่ามาบล็อกอืมอย่ามาบล็อกบล็อกกันอีกแล้วใช่ไหม จะบล็อกกันนักหนาใช่ไหมได้ได้อืม เอาเอาไงคุณหมอ คุณหมอจะไงตีไปซะเลย Terror Shock มันเคี้ยวมันเคี้ยวว่ากันโรคจิตว่าโรคจิตนั่นแหละ phase ไหนแล้วคุณหมอ
ก็คุณมันโรคจิตจริงๆนี่นาคลั่งรักน้องสาวตัวเองแล้วก็ยังจับเด็กมาไว้ในป่าแบบเนี้ย
ไอ้คลั่งรักอะผมคลั่งรักน้องตัวเองจริงแต่ว่าไอ้จับเด็กกับผมไม่ได้อยากจับมามันเป็นเกมเอาแม่งแลกเลือกกันละโอเคคนที่จะเข้ามาก็คือนักเต้นสินะนักเต้นอยู่ตรงไหน แต่หนีฉันไม่พ้นหรอกนะหูมันก็ขึ้นเธอแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่าฉันกดโคนล้อรอเธอแล้วนะ นักเต้น อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอันแน่มาช่วยแล้วเหรอมาช่วยกันแล้วเหรอเอาคนล้อไปแดกเอ้ยผักอีกแล้วเอาไงเอาไงเอาคนล้อไปกินคุณหมอนะโดดมาไปก็โดนตีไปเลยละกันเอาไงดีวะไม่ไม่ควรโลภเอาหมอให้ตายก่อนเนาะไม่ควรโลภอย่าโลภอย่าโลภหมออยู่ไหนแล้ว รอยเท้าอยู่แถวนี้นะคุณหมอ คุณจะไปไหนอะขึ้นไปข้างบนเหรอจะล้มหรือยังอ้าล้มตรงนี้จริงๆด้วยเสียงดังขนาดนี้ใครไม่รู้ก็แปลกแล้วโอเคตอนนี้ก็สู่ขิตแล้วสินะ ถ้าสู่ขิตแล้วแล้วก็นั่งไปเลยแล้วกันลาก่อนนะคุณหมอกลับคฤหาสน์ไปเลยแล้วเจอกันที่คฤหาสน์
ไม่นะ
โอเคยังเหลือสามเครื่องล็อกเครื่องนั้นไว้ไม่ให้ปั่นมีคนปั่นอยู่หรือเปล่าเอไม่มีแฮะโอเคมันทำอะไรกันอยู่อะเอ้ยน่าจะฮิวเนาะนักจิตมันลุกขึ้นมาแล้วโอเคฮิวกันอยู่ตรงไหนอะอันแน่ฉันเห็นนะตาวิเศษเห็นนะยิงขู่ไปกันหยุดอย่าฮิวแม่งฮิวกันจนเสร็จเลยอืมอืมเจ้าไงเจ้าไงนี่โหเกมนี้กูยังไม่ได้ใช้บิงเลยเนี่ย เอาไงดีวะ ยิงยิงขู่ยิงขู่เอาอะไรมาเอาหลายมาเอาหลายพับไม้เหรอ พับไม้ก็พังไปเลยสิคะจะโดดมาเปล่าโดดมาจริงๆด้วยงั้นยิงยัดเลยนะยิงยิงยิงโป๊ะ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 แตกหนึ่งเออตรงนั้นไม่รอดหรอกอยู่โล่งขนาดนี้ ยิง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 แตกสองเออสวยพี่สวย เอาละมา คุณนักจิตใช้ลุกเองไปหรือยังหืใช้ลุกเองไปหรือยังเราอะ อืมน่าจะยังไม่ได้ใช้ปะแต่ว่าเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รีบไม่รีบหานักเต้นก่อน อืมหูขึ้นนะนักเต้นน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ไกลหรอก บิงก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวน่าจะถ้าเกิดรู้สึกว่าหาไม่เจอเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปีเปอร์แล้วกันนะ หาท่อก่อนแล้วกัน เอ๊ะอันแน่ท่ออยู่ตรงนี้ด้วย เอาไงคุณนักเต้นผมเจอจุดท่อแล้วนะ อืมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนเป็นปีเปอร์กันดีกว่าอ่าวางไว้ปีเปอร์ดูซิแถวนี้มีเซอร์หน้าเหมียนหมาไหมไม่มีสินะงั้นหายตัวแล้วกันเผื่อมันไปแอบแซบแอบแซบกันอยู่หรือเปล่า แอบแซบกันอยู่หรือเปล่าไม่มีฮะไม่ได้มาแอบแซบกันตรงนี้ งั้นวางปีเปอร์ไปกันหนึ่ง อืมแต่มันหัวขึ้นมันอยู่แถวนี้แหละ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยววางตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันมีไหม อันนี้ไอแอบอยู่ข้างบนหนอยิงขู่ไปก่อนยิงเอาไงเอาไงหืมหืมหืมเออโดดมาแล้วโดดมาแล้วแล้วก็โดดมาแล้วแล้วก็เอ้ยเด็กผักอีกแล้วกูตีอะตีเบิ้ลไม่ได้เอาใหม่ตีอีกทีไม่ได้เอาใหม่ จะเอาไงคุณนักเต้นจะเดินเหรอจะเดินวนเหรอผมยิงนะยิงนะยิงยัดเลยแล้วกันยิงยัดไปเลยแล้วกันอุ้ย ผลักกูอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรสามสองแตกเออโคนร้อนมันร้อนไหมล่ะมันร้อนไหมล่ะคุณนักเต้นเอาไปอีกสักแผลละกันเออโอเคเอา เอาไม่ชอบนั่งเก้าอี้ก็ไม่บอกก็โถกดยอมแพ้ไปซะแล้วแต่ไม่เป็นไรเด็กสาวก็จะอยู่กับเราตลอดไป
ใครก็ได้มาช่วยหนูด้วยลุงคนนี้มันโรคจิต
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บอสด้วยนะถ้ามีคอมเมนต์หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็แนะนำกันมาได้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย